กราบสวัสดีแล้วผู้ชมทางบ้าน
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านด้วย
ครับผม
อาจารย์ท่านแรกชื่อว่าอา
อาจารย์ก๊อฟ
แปซิฟิก
อนุโมทนา
อนุโมทนาอาจารย์ก๊อฟด้วย
กลายเป็นหลวงพี่ไปแล้ว
ครับผม
สาธุแล้วก็
สาธุนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งอาจารย์อัด
อาจารย์อัด
อุ้ยจู่โดนผม
เฮ้ย
ครับผมกราบครับผม
พระอาจารย์อัดนะครับกราบล่วงหน้าเลยนะครับทีมงานคุณแซ่บช่วงนี้ออกบวชบ่อย ทั้งทีมงานทั้งอดีตทีมงาน
ครับ
ทั้งซี อี โอ
ได้ซีโอยัง ซีโอยังไม่รีบ
ไม่
มึงมึงรอจ่ายเงินเดือนก่อน
เชี่ยนี่ไงวันนี้วันที่อะไรนะเก้าวันนี้เก้ากูออกบวชก่อน
รอจ่ายเงินเดือนก่อนเดี๋ยวมึงจะไปไหนกูก็ให้ไปแต่สัปดาห์นี้กูขอให้มึงอยู่ก่อน
ก็วันนี้เราจะออกบวชกัน วันนี้เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำสมาร์ทโฟนให้กับเพื่อนๆทางบ้านเพราะว่ามีโจทย์อยู่โจทย์หนึ่งครับที่เพื่อนๆเขาทักมาขอในไอจี
ครับ ครับทักว่าไง
น้องเนี่ยทักมาถามเยอะมากเรื่องมือถือ สามหมื่น จะซื้ออะไรดีแล้วเราแนะนำไปเนี่ยนะครับพอแนะนำคนนึงเสร็จอีกคนนึงถามใหม่
ครับ
กูว่าก๊อปวางใหม่จนกูเหนื่อยแล้ว
อืม
ก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆดีกว่านะครับว่าตัวตึงงบ
ใช่
สามหมื่น
ครับผม
สำหรับสมาร์ทโฟน Android แล้วก็ iPhone
อืม
มีรุ่นไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วก็มีรุ่นไหนบ้างในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ที่เราได้เล่นกันมา
ครับ
เราจะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆประเภทที่หนึ่งก็คือมือถือไลฟ์สไตล์
ครับผม
นะครับก็คือเน้นใช้งานทั่วไปกล้องดีอะไรเงี้ยแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเรือธงเหมือนกัน
ครับ
แต่เป็นเรือธงที่แบบว่าเออ spec ดีจัดจ้านเน้นเล่นเกมเน้น performance เยอะๆนะครับเพื่อนๆเน้นด้านไหนก็ลองดูไว้ประกอบการตัดสินใจละกันรีวิวเต็มมีอยู่ครบเกือบทุกตัว
ครับผม อืม ใช่
ถ้าไม่มีก็ลองไปหาช่องอื่นดู
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการทดสอบเกมเนี่ยมีครบแน่นอนถ้าอยากดูเกมต้องเกมจ๋าถ้าอยากดูหมา
ใช่ <laughs> ต้องชุบเม
เรามาเริ่มจากพวกแก๊งมือถือไลฟ์สไตล์ก่อนแล้วกันรุ่นแรกที่เราจะมาแนะนำกันก็จะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม
ครับผม
อ่ะบอกก่อนไม่ได้เรียงตามความเทพ
อืม
เรียงตามที่นึกออก
ใช่
โอเค
<laughs> ใช่พูดเลย
Galaxy เอส ยี่สิบสาม
ครับผม
มือถือไลฟ์สไตล์ที่หน้าจอเล็กแต่
ครับ
spec จัดจ้าน
จัดจ้านจริงๆ
อ่า spec ของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม ครับแบงค์หน้าจอครับแบงค์หน้าจอ
หน้าจอนะครับเป็น Dynamic AMOLED ขนาดหน้าจอ
อ่า
หกจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์
อ่า
ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปด Gen สอง นะครับตัวที่มาเนี่ย
ครับ
RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก
แต่จริงๆแล้วเขาจะมีรุ่นที่แบบว่าใครที่ไม่ได้ pre-order
อืม
มันก็จะกลายเป็น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่มีน้อยมากในท้องตลาดตัวกล้องของ
ครับ อืม
Galaxy เอส ยี่สิบสาม ครับกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านนะครับเป็น
ครับ
ห้าสิบ ล้านที่มีฟีเจอร์ Dual Pixel นะครับแล้วก็มีกันสั่น โอ ไอ เอส ด้วย
ครับ
แต่บอกก่อนว่าเซ็นเซอร์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะ หนึ่งทับ หนึ่งจุดห้าหก นิ้วเป็นมาตรฐานของ
ครับ
flagship ตัวเริ่มต้นที่ชอบให้กันมานะครับตัวเลนส์ซูมนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเด่นเหมือนกันเพราะว่าเขาให้เลนส์ซูมมาเป็น
อืม
สิบ ล้าน optical สาม
ครับ
เท่าเลนส์ ultra wide สิบสอง ล้านนะครับเป็น ultra wide ที่เป็นแบบธรรมดาไม่ได้มี auto focus เหมือนรุ่นพี่เช่นเดียวกัน
อืม ครับผม
นะครับซึ่งอันนี้เป็นปกติมากของพวกเรือธงรุ่นเริ่มต้นแต่ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ทั้งเลนส์หลักเลนส์ ultra wide และเลนส์ซูมอ่านี่คือข้อดีของเขาเลย
เฮ้ย เกิน
นะครับตัวกล้องหน้าครับแบงค์
ครับผม
กล้องหน้าเนี่ยให้มา สิบสอง ล้านเป็น auto focus เหมือนกับรุ่นพี่นะครับแต่คุณภาพเนี่ยดีใช้ได้นะครับถ่ายวิดีโอระดับ
อืม ครับ
โฟร์ เค ก็ได้อันนี้ไม่ว่ากันก็ถือว่าเน้นใช้งานแบตเตอรี่ครับแบงค์อยู่ที่
สามามพันเก้าร้อย
มิลลิแอม fast charge
ครับผม ยี่สิบห้า วัตต์ตามสไตล์ samsung
อ่าแล้วก็มี wireless charge มาให้
ครับผม
สิบห้า วัตต์นะครับ มีฟีเจอร์ reverse charge ให้อีก สี่จุดห้า วัตต์ Samsung เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ถ้าเกิดว่านับเป็นตัวนี้นะ
ครับ
คือหนึ่งละมันเบา มันบาง มันกันน้ำกันฝุ่น
มันพกพาง่าย
ใช่ แล้วก็ผมเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนจอโค้งอยู่บ่อยๆ แต่ว่า เอส ยี่สิบสาม กับ เอส ยี่สิบสาม Plus เนี่ยนะครับ ไอ้พวกรุ่นรองเรือธงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นจอแฟลตซึ่งเวลาเล่นเกมแล้วเวลาใช้งานในการพิมพ์เนี่ยมันจะไม่หลุดขอบ
อ่ะ ครับ
อ่าเล่นเกมดีเวอร์ไหม ถ้าเล่นแบบมาราธอนนะ อาจจะอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่ Galaxy เอส ยี่สิบสาม เป็นตัวที่คนให้ความสนใจน้อยมาก
ครับ
ไม่มีใครทำรีวิวเลยนะครับช่อง
อืม
guzap เองก็ไม่มีรีวิว
แต่ช่องเกมจ๋ามีแปลกใจมากเลยใช่
เออ ใช่ ลืมไปแล้วว่ามีเหี้ย
อ่าแต่ผมให้ความสนใจไง
ใช่นะครับ แล้วก็อันเนี้ยลองไปดูรีวิวได้นะครับ ผมได้ทำเทียบกับ iPhone สิบสี่ ไปแล้วด้วยอ่านะครับรุ่นถัดไป
ครับ ครับ
iPhone สิบสี่
ครับ
คือมันเป็นตัวเดียวเลยนะครับ ใน rate ราคา สามหมื่น ของ iPhone Generation ใหม่ที่อยู่ในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วอยู่ในเกณฑ์ราคาประมาณนี้จริงๆเกินด้วย
ครับ อืม
iPhone สิบสี่ เนี่ยราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย
ครับ
เกินมานิดนึงแต่ว่าโอเคร้อมแรมให้ เพราะว่าถือว่าเป็นค่า
อืม
iPhone iPhone สิบสี่ spec ให้มาเป็น
ครับผม
Apple
เอ สิบห้า Bionic เจนใหม่
อ่าครับ ถ้าเคลติกจะเป็นยังไงจะบอกว่า
จะบอกว่า เฮียนว่ะ ขอโทษ
ผีบ้านผีเรือนยังไม่อยากเล่นเลยอ่ะเยี่ยมคิดดูดิ
พี่ผมขอโทษ หน้าจอเป็นยังไง
หน้าจอขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว เหมือนกันเลยกับ
ครับผม
Galaxy เอส ยี่สิบสาม ถ้าเกิดคุณเอา เอส ยี่สิบสาม กับเทียบ iPhone สิบสี่ เทียบกันอ่ะคุณจะพบว่าจอของ
อืม
iPhone สิบสี่ จะแลดูใหญ่กว่าซึ่งเป็นปกตินะครับ
ครับ
เพราะว่าจอของ Samsung เนี่ยมันจะเน้นยาว
อืม
ตัวนี้จะเน้นบ้องบ้องใหญ่
กว้าง
แรมให้มาหกกิก Storage เริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดตัวกล้องหน้าของเขาความละเอียด
ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สิบสองล้านครับ
อ่า
กูพูดไม่รู้เรื่องกล้องยังรู้อ่ะ
กล้องหลังสองตัว
สิบสองล้าน สิบสองล้านครับ
เออหลักกับ Ultra Wide
ถูกด้วยเหรอ
ถูก ข้อดีของ iPhone สิบสี่ ก็คือว่าตัววิดีโอของเขา
ครับ
จะเก่งมากนะครับ คือ bitrate ดี frame rate นิ่ง
ครับ
แล้วก็เวลาเอาไปถ่ายวิดีโอลง
ใช่
IG ลง TikTok ก็จะชัดเป็นพิเศษ
ชัดใช่ครับ
นะครับเขามีการ collab กัน collab กันนะครับ
ระหว่าง Instagram x iPhone
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าแบบเอาไปถ่ายรูปมานะหนึ่งละ
ครับ
ถ้าเป็นกลางคืน noise จะขึ้นเยอะ
อืม
สอง ลูกเล่นโหมด Portrait การทำ Beauty หรืออะไรครับ มันมันมีจำกัดจำเขี่ย
ครับ
ใช้คำนี้ได้เลย ตัวเลนส์ซูมก็ไม่มีมาให้ อีกอันหนึงก็คือว่าหน้าจอของ iPhone สิบสี่ เนี่ยเป็นจอแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์เฮ้ยแต่บรรดาแฟนคลับเขาบอก
ครับ
หกสิบ เฮิร์ตซ์เขานี่ดีสุดเลยนะ
เป็นหกสิบเฮิร์ตที่นู่นนะครับพี่
หกสิบ เฮิร์ตซ์ของเขาเนี่ย คุณจะออกแอป Facebook เข้า TikTok เข้า IG เข้า YouTube
มาดู smooth เนาะ
มันสมมุติหมด ต่อให้แรงให้ตายยังไง คุณอยากจะเล่นเกม หนึ่งร้อยยี่สิบ เล่นเกม เก้าสิบ คุณก็เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้
แบตเตอรี่ให้มา
สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า
อู้อย่างแม่นนะครับ มีฟีเจอร์ Wireless Charge
ครับผม
นะครับ คือ Wireless Charge ของ iPhone เนี่ยจะมี สอง แบบมีแบบ
อืม
MagSafe ก็คือต้องเสียตังค์ หนึ่งพันห้าร้อย
เพื่อไปซื้อ MagSafe
อ่า มาแปะไอเนี่ยจะได้
แท่นแม่เหล็กมาแปะ
สิบห้า วัตต์
ครับ
กับอีกแบบนึงคือไปชาร์จกับที่ชาร์จอะไรไม่รู้
อืม
ก็จะได้แค่ เจ็ดจุดห้า วัตต์แล้วก็ในกล่องก็ไม่แถมหัวชาร์จเหมือนกับ
เฮ้ย
Samsung เลย
ครับ
นะครับ ก็อยากได้อะไรก็ต้องซื้อนั้น
ใช่ครับ
นะครับ รุ่นถัดไป
ครับ
เป็นมือถือไลฟ์สไตล์รุ่นสุดท้ายละที่เราเลือกมาแล้วรู้สึกว่าเออตัวนี้มันใช้ได้ว่ะเพียงแต่ว่าผมเนี่ยได้เล่นน้อยที่สุดแล้วนะครับ
ครับผม คุ้มค่า
คนที่เล่นก็คือพี่แพม Xiaomi สิบสาม ครับ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หก จุดสามหก นิ้ว
ครับ
เป็นขนาดที่เราอาจจะแบบไม่ได้คุ้นเคยกันเท่าไหร่ จุดเด่นของจอตัวนี้ครับอยู่ที่ refresh rate แล้วก็ความสว่าง
อืม
refresh rate เนี่ยให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกับ Samsung
ครับ
แต่ค่าความสว่างเนี่ยจะสว่างกว่าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย
โอ้
ตัวขนาดก็จะใหญ่กว่าของ Samsung แล้วก็ iPhone ด้วย ตัวความบางกับน้ำหนักเนี่ย ตัวนี้ถ้าเราเทียบกับ iPhone Samsung Sizing จะใกล้ๆกัน ซี พี ยู ให้มาเป็น
Snapdragon แปด Gen สอง ครับ
ครับผม รุ่นที่ขายในบ้านเราเนี่ย แรม สิบสอง สองห้าหก ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
อ่านะครับ แล้วก็ได้รับประกันเป็น สอง ปีด้วย กล้องหน้าเนี่ยนะครับให้มาเป็นความละเอียด สามสิบสอง ล้าน
ครับ
แบบ Fixed Focus เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ แล้วก็กล้องหลักเนี่ยให้มา ห้าสิบ ล้าน เป็น ห้าสิบ ล้าน โอ ไอ เอส เลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้าน แล้วก็เลนส์ซูม สิบ ล้าน สามจุดสอง เอ็กซ์ Optical นี่มีขิงนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเทียบกล้องหน้าด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับ ทั้ง เอส ยี่สิบสาม iPhone สิบสี่ Mi สิบสาม ผมว่ากล้องหน้าที่ผมชอบที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น iPhone สิบสี่ ในแง่ของการใช้งาน Overall ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่ง เพราะว่า iPhone สิบสี่ เนี่ยกล้องหน้ามันถ่ายได้ โฟร์ เค หกสิบ
ครับ
กล้องหน้ามันสามารถใช้งาน Cinema Mode ได้ และที่สำคัญคือมี Auto Focus Xiaomi เนี่ยวิดีโอกล้องหน้าเขาเนี่ยได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ
โอ้
ซึ่งถ้าเราเทียบกับ Mi สิบสอง แล้ว Mi สิบเอ็ดอะครับ พวกนั้นได้ Full เอช ดี หกสิบ นะ
จริงๆมันควรหกสิบเนาะ
ใช่ คือแล้วมี่เนี่ยเป็นคนที่ผมชอบชมประจำเลยว่าในบรรดามือถือแบรนด์จีนเนี่ยเขาเป็นแบรนด์เดียวเลยมั้งที่แบบใส่ใจงานวิดีโอ
ตอนนี้
ตอนนี้คือถอยกลับนิดนึง กล้องหลัง
<laughs>
ห้าสิบ ล้าน ผมลองไปดูรูปภาพที่ฟุกกี้ Baby Face Foam ผมไม่มีฟองถ่ายมาเนี่ยนะครับ ไก่มอส
ครับ
ผมรู้สึกว่ากล้องของเขาเนี่ยน่าจะใกล้ๆกับ เอส ยี่สิบสามแล้วก็ดีกว่า
ครับ
iPhone สิบสี่ ถ้าเป็นภาพนิ่ง ถ้าชอบใช้งานวิดีโอไป Samsung กับ iPhone ดีกว่า
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าชอบถ่ายภาพนิ่งตอนกลางวัน หรือว่าถ่ายภาพนิ่งตอนกลางคืนเนี่ยเลี้ยวมาทางฝั่ง Mi สิบสาม ก็ไม่ผิดหวัง
ครับ
มีโหมด Leica มีโหมดสี vibrant อย่างเงี้ย โอ้โหแบบถ้าชอบถ่ายรูปนะ ผมว่า Mi สิบสาม ตอบโจทย์ ทีนี้ สาม รุ่นหลังสาย performance แล้วกัน เอาเป็นว่า
อ่า
สามหมื่น ที่คุณได้ไปกับ spec ที่มันได้กลับมาเนี่ย
ครับ
มันสุด รุ่นแรกที่เราจะแนะนำ
ครับ
OnePlus สิบเอ็ดตัวนี้เนี่ยโอเคหนึ่งละกูเป็นแฟนคลับ
ครับ
OnePlus ตัวเนี้ยทำมาเนี่ยถามว่าคุ้มค่าที่สุดไหมตั้งแต่ OnePlus ก่อตั้งมาคำตอบคือไม่แต่ถ้านับกับสิ่งที่มันให้มาแล้วก็ราคาที่เขาวางจำหน่าย
อืม ในตอนนี้
ในตอนนี้นะมันคุ้มราคาของ OnePlus สิบเอ็ดเนี่ยนะครับอยู่ที่เริ่มต้นนะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
นะครับประมาณเกือบเกือบ สามหมื่น แล้วก็ถ้าเกิดคุณจะเอาตัวท็อปที่มันเป็น สองห้าหก อ่ะคุณจะต้องเสียเงินเพิ่มอีกประมาณ สองสามพัน เหมือนกัน OnePlus สิบเอ็ด นะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด
Full AMOLED ขนาดหน้าจอ
อ่า
หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด
ครับผม
สอง เค
อืม
refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ
ตัวนี้
เฮิร์ตซ์ครับซี
อืม
พี ยู เป็น Snapdragon แปด Gen สอง ครับผม แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ
ครับตัวกล้องหน้าเนี่ยให้มาเป็นความละเอียด สิบหก ล้าน
เขาคงจะ
แต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเซ็นเซอร์ใหม่ กล้องหลักเนี่ยให้มา ห้าสิบ ล้าน ซึ่งเป็น ห้าสิบ ล้านที่โหดมาก
ครับ
Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเก้าศูนย์ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มี โอ เอส กันสั่นมาให้นะครับ เลนส์ Ultra Wide สี่สิบแปด ล้าน
ครับ
พร้อมกับเลนส์ซูมนะครับ tele แบบ สอง เท่านะ เพราะตัวนี้เน้นถ่ายคนอีก สามสิบสอง ล้าน
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ โดนประมวลผลด้วยซอฟต์แวร์ที่ไป collab กับ Hasselblad
โอ้
ถ้าถ้านับในบรรดากล้องที่ผมถ่ายรูปมาทั้ง หก ตัวนี้นะ ผมให้ OnePlus สิบเอ็ด คือตัวที่ถ่ายรูปดีที่สุดแล้วในเรื่องของกล้องหลัง คือราคามันเท่ากับ iPhone สิบสี่ ครับ
ครับ
แต่การถ่ายรูปเนี่ย position มันต้องไปเจอกับ
สิบสี่ Pro Max
ใช่
อืม
ไม่งั้นนะ iPhone สิบสี่ คือยับทุกรูปงานวิดีโอของ
อืม
OnePlus เนี่ยเขา OnePlus เป็นคนที่ไม่ได้เก่งงานวิดีโอเลย กล้องหน้าได้ Full เอช ดี สามสิบ
สามสิบ
ใช่ แต่ว่าเอาไปใช้เรื่องของการเล่นเกม หรือว่าใช้งานเรื่องแบตเตอรี่เนี่ย ตัวนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ดูหนังด้วย
ครับ
เป็นตัวแรก ๆ ของโลกเลยนะ ที่เป็นสมาร์ทโฟนที่รองรับ Dolby ครบทั้ง สาม อย่าง
ครับ
Dolby Vision
Dolby Atmos
Dolby Atmos Dolby Sound
อืม
ถ้าใครชอบความหรูหราปาร์ตี้
ครับ
มันเป็นจอโค้ง
ครับผม
แบตเตอรี่ให้มา
ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge หนึ่งร้อยวัตต์ศูนย์ถึงร้อย
ศูนย์ถึงร้อยใน ยี่สิบห้า นาที แต่ข้อเสียของมันครับ ตั้งแต่เราหยิบมานะ มีอยู่แค่ สอง รุ่นเท่านั้นใน หก รุ่นที่ไม่มี wireless charge
ครับ
ตัวนี้เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็การกันน้ำกันฝุ่นก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวครับ
อืม ครับ
ที่ราคานี้ยังไม่มีการกันน้ำกันฝุ่นมาให้ การเล่นเกมสำหรับแบงค์โอเคไหม
ส่วนตัวนะ
อืม
ชอบมาก เพราะว่า frame rate นิ่งเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสเอาเข้าแอปพลิเคชัน
อืม PerfDog
PerfDog นะครับที่สามารถที่จะบอกว่า frame rate เฉลี่ยมันเป็นยังไง
อืม การเล่นเกมเนี่ยเป็นยังไง
แบตเตอรี่มันเป็นไง โดยรวมนะครับ frame rate เฉลี่ยของทั้ง สาม เกมที่เราไป test มาแตะ หกสิบ หมดเลย
อืม ตอนนั้นเรามี Snapdragon แปด Gen สอง อยู่ประมาณ สาม เครื่อง
อ่ะ
OnePlus สิบเอ็ด น่าจะเป็นตัวที่เล่นเกมดีที่สุด ผมไม่ชอบอย่างเดียวคือความสว่างหน้าจอมันน้อยไปหน่อย อีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่นที่ ห้า แล้ว iQOO สิบเอ็ด
ครับ
จุดเด่นของมันเลยนะ เอาเริ่มจาก spec ก่อนเลย
ครับ
spec ของ iQOO ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว
ครับ
refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ใช่
จอเป็นจอ สอง เค
ครับ
และจอเป็นจอ flat
ครับ
เชี่ยนี่มันสวรรค์คนเล่นเกมที่หายเลย
ถูกต้อง
ประเด็นคือจอพวกที่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ค่าความสว่างสูงสุดจะน้อย ตัวนี้ครับ ทะลุไปเลย หนึ่งพันแปดร้อย nit ถ้า sampling ตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบพันเหมือนกันนะ เจ็ดร้อย กว่า คือ touch ดีอะแตะทีลื่นไปดาวอังคารเลย
ครับ
และจอตัวนี้คือจอแบบ แอล ที พี โอ สี่จุดศูนย์
ครับ
จุดเด่นของ แอล ที พี โอ สี่จุดศูนย์ คือ สมมุติว่าคุณแบ่งหน้าจอ
ครับ
สมมุติด้านบนคุณดู YouTube อยู่แบบ หกสิบ เฟรม
ใช่ครับ
ด้านล่างคุณกำลังเปิดบอร์ดเกม พับ จี แบบ เก้าสิบ เฟรมอยู่
ครับ
ไอจอสองอันเนี้ยครับ refresh rate ไม่เท่ากัน
มันจะทำงานต่างกัน
ใช่ บนจอจอเดียวกันนะ
ครับ
แถมประหยัดพลังงานกว่าพวกจอ gen เก่าๆด้วย
ถูกต้อง พี่วิวเป็น Snapdragon แปด Gen สอง ตัวแรกเลยนะครับ ที่ผมได้ลอง test
อ่าอ่าเป็นไง ประทับใจ
ประทับใจมาก
อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือแปลกมากนะใช่เป็นมือถือเล่นเกม เป็นมือถือจอใหญ่ เป็นมือถือจอ สอง เค แต่เวลาเล่นเกมเนี่ยโคตรจะร้อนน้อย
ใช่
แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน
ครับผม
fast charge ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที อีกอันหนึ่งก็คือตัวกล้องกล้องหน้าของ
อืม
iQOO เนี่ยให้มา สิบหก ล้านพิกเซล เป็น สิบหก ล้านพิกเซลที่เก่าเก่า
ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยสวยนะแต่ไม่ได้โหด
อืม
วิดีโอกล้องหน้าก็ Full เอช ดี เหมือนกัน กล้องหลังครับ ห้าสิบ ล้าน โอ ไอ เอส เลนส์ Ultra Wide อย่างเงี้ย แปด ล้าน อันนี้มันน้อยไปหน่อย แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งครับที่ให้มา <laughs> เลนส์ tele สิบสาม ล้าน สอง เอ็กซ์ เหมือนกัน ถามว่าถ่ายดีไหมมันก็มันก็พอได้แหละ
ก็เขาเน้นเล่นเกมเนาะ
เออ มันไม่ได้โหดมาก อันนี้พุ่งตรงเลย
<laughs> ครับ
อีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็นสาวก บี เอ็ม ละเขาจะมีลาย
ครับ collab ครับ
อ่า แล้ว M Performance iQOO สิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ ส สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือราคาเต็มนะ
ครับ
แรมเนี่ยให้มา สิบหก กิก
ครับ
รอมเนี่ยให้มา สองร้อยห้าสิบหก กิก
ครับ
เขาจะมีโปรโมชั่นที่สมมติว่าเราไป pre-order ใน Lazada ครับ ของแถมประกัน สอง ปีหรืออะไรเงี้ยก็จะมีไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าราคาเนี่ยเขาจะลดให้ประมาณ สองถึงสามพัน บาท
ครับ
ในช่วงเซ็ตแรกๆ
ตอนนั้นใช่ตอนนั้นแล้วก็แจกของแถมเป็นพวกเสื้อพวกพัดลมกับไอ้กระเป๋าพวกนี้
เออ ใช่ พัดลมที่เขาแถมอะครับ ผมว่าเด็ดสุดแล้วในหมู่บรรดามือถือตอนนี้ เพราะว่ามันเสียบเข้าปุ๊บไม่จะบอกอุณหภูมิอยู่ด้วยเป็นเลขดิจิตอลอยู่เลย
ครับ ใช่
อันนี้ดีนะครับ
อืม
แล้วก็สาย ซี ทู ซี คือคุณเสียบชาร์จมือถือเล่นไปอะแล้วพัดลมก็ยังระบายความร้อนให้คุณอยู่ได้อะรุ่นสุดท้าย
ใช่ ครับ
ตัวนี้เนี่ยตอนแรกผมตอนแรกผมหามาห้าป่ะ
ห้ารุ่น
แล้วแล้วมันขึ้นมาเราเล่นไม่กี่กลัวไม่ถึงสามหมื่นเหมือนกันเนาะอ๋อแถมให้แล้วกันแถมอันนี้คือสายเกมแบบสุดตารางสำหรับคนที่แบบบ้าเกมเหี้ยๆมึงจำได้ว่าตอนที่เราอยู่ในห้องเกมจ๋ามันไม่เป็นสีทอง
กู ใช่
จนแบงค์เอาไปใช้งานมาในโลก Mineral World อะครับรุ่นสุดท้าย
ใช่
ให้กับแบงค์
Red Magic แปด Pro ครับ
อุ้ยต่อมา
ราคาประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
จริงๆ เขาลดเขาเรียกว่า performance ลงเยอะในเรื่องของหน้าจอจากจอ
อืม อ่า
หนึ่งร้อยหกสิบห้า กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ
คือแต่ว่าผมเข้าใจเหตุผลที่เขาลดนะเพราะว่าจอหนึ่งร้อยหกสิบห้าหรือว่าจอหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนี่ย
อืม ครับ
เวลาเราไปถ่ายรูปอะ flicker มันจะหารด้วยหกสิบหรือห้าสิบไม่ลงตัว
ครับ
เข้าใจความหมายว่าสาเหตุที่เขา drop จอลงมาเนี่ยเพราะว่าเขาใช้กล้องใต้จอประเด็นคือเทคโนโลยีเนี้ยยังใหม่มาก
ใต้จอ ครับ
ทำให้ถ้าเกิดโอเคคุณใส่จอหนึ่งร้อยหกสิบห้าหรือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จังหวะ flicker แล้วคุณถ่ายรูปอ่ะมันจะพากันเพี้ยนไม่หมดให้ก็เลยครับจอหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นผมผมรับได้นะผมไม่แย่นะไม่กินแบตด้วย
อืม ใช่ ใช่ อืม
แล้วอีกอย่างมึงเล่าก่อนก่อนนั้นที่เราใช้จอหนึ่งร้อยหกสิบห้ากันใน Red Magic เราเปิดอะไรกัน
ครับ เราเปิด เก้าสิบ
คือแบบคุณคุณต้องมีโอกาสได้เล่นนะจอหนึ่งร้อยหกสิบห้าเฮิร์ตซ์ใน
จริง
Red Magic อะครับมันลื่นเกิน
ลื่นลื่นตาเกินจนแบบจะอ้วกอ่ะ อันนี้อันนี้จริงนะ
ใช่
แต่ว่าเจนนี้เนี่ยดีตรงที่แบบให้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ มาซึ่งเราก็มีโอกาสได้ใช้บ้างในบางเกมนะครับ
อืมอืมอืม อืม
แล้วก็ตอนนี้ในเกม พับ จี Mobile รองรับ เก้าสิบ แล้วใน Snapdragon แปด Gen สอง ซี พี ยู เป็น Snap แปด Gen สอง ตัวที่ผมถืออยู่ตอนนี้
เออ
แรม สิบหก รอม ห้าร้อยสิบสอง แบตเตอรี่ หกพัน พร้อมด้วย fast charge หกสิบห้าวัตต์
อ่า
สเปคกล้องเนี่ย กล้องหน้า สิบหก ล้านค่ะ ส่วนกล้องหลังเนี่ยให้มาเป็น ห้าสิบ ล้าน แปด ล้าน แล้วก็ สอง ล้าน แล้วก็ไฟแฟลชค่ะ
อืม ตัว Red Magic เนี่ยเขาจะมีชิปที่เสริมมาให้เฉพาะด้านการทัชด้านการเล่นเกม
ครับ
เขาเรียกว่าชิป Red Magic อาร์ ทู ตัวพัดลมที่ built-in มาให้พัดลมของเขาเนี่ยนะครับมีไฟ
ครับ
อาร์ จี บี มาให้
ใช่ครับ
รอบพัดลมเท่าไหร่
รอบพัดลมสองหมื่น
สองหมื่น
รอบ
แล้วก็มีระบบระบายความร้อนที่เรียกว่า ทรี ดี Vapor Chamber มาให้ด้วย
ใช่ครับ
จุดรับสัญญาณในตัวเครื่องเขาครับมีอยู่ทั้งหมด เก้า จุด Touch Sampling ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์
เฉพาะตัวที่เป็น shoulder trigger ตัวทัชหน้าจอเนี่ยน่าจะเป็น เก้าหกศูนย์ เออ
แต่สำคัญที่สุดเลยคือมือถือตัวนี้ครับมันเป็นมือถือ gaming ที่กล้องมันซ่อนอยู่ใต้จอ
แล้วเนียนมาก
แล้วเวลาเราเล่นเกมอ่ะเราจะรู้สึกว่าแบบเหมือนจอมันเต็มไปเลยอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
ถ้าชอบเล่นเกมแบบสุดๆเลยนะ
ผมว่าตัวนี้
ใช่ต้องเลี้ยวมานี้จริงๆเลยครับในงบประมาณไม่เกิน
ตอบโจทย์ ใช่ครับ
สามหมื่น บาทจริงแล้วมีเยอะกว่านี้อีก
อืม
นะครับในงบ สามหมื่น ที่เป็นตัวตึงแต่ว่าเราเอาเฉพาะตัวที่เป็น Snapdragon แปด Gen สอง ถ้าเป็น Android หรือถ้าเป็น iPhone ก็ต้องอยู่ในงบ สามหมื่นนิดๆและเป็นรุ่นที่เปิดตัวใหม่ในปีสองพันยี่สิบสาม
ครับ ครับ สองพันยี่สิบสาม
หรือแบบปลายปี สองพันยี่สิบสาม สุดๆแล้ว
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่เราคัดมาแล้วรู้สึกว่าเออน่าจะเหมาะกับเพื่อนๆทางบ้าน
ไปปีสองพันยี่สิบสองเปล่า
เออปลายปี สองพันยี่สิบสอง กูขอโทษ
<laughs>
นั่นแหละชอบตัวไหนก็เลือกเอา
ใช่
ตามสะดวกนะครับคอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปนี้เพื่อนๆอยากซื้อตัวไหนก็ลองไปเลือกซื้อได้นะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่
เราเจอข้อดีข้อเสียไงเรามาเล่าให้ฟังกันเฉยๆคลิปนี้เป็นคลิปแบบเหมือนนั่งเล่าชิวๆดูรีวิวเพิ่มเติมได้ช่อง guzap ดูทดสอบเกมเพิ่มได้ในช่องเกมจ๋า
ครับ ครับผม
ดูแกะกล่องได้ที่ช่องตั้มยังเจอใหม่คลิปหน้า
ครับผม ลาไปก่อน สวัสดีครับ
แป๊บโห
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่เขาต้องถีบคนตากล้องเว้ยเออกูดูอยู่
<laughs>